สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าว DMC News ในช่วงเช้านี้กันนะคะ เช้าๆแบบนี้ค่ะ เราไปปลื้มปิติใจกับงานบุญที่ได้เกิดขึ้นค่ะ กับกิจกรรมตักบาตรพระนานาชาติถึง 260 รูป ซึ่งทางหมู่บ้านสวนตะวันธรรมจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีตักบาตรขึ้น โดยได้รับความสนใจจากผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ พระดร.สมศักดิ์จันทศรีโรวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานสงฆ์ในพิธีตักบาตรพระนานาชาติ 260 รูป ณ หมู่บ้านสวนตะวันธรรม ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยได้รับเกียรติจากดร.วีรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวเปิดงาน นายแพทย์พรชัยพิญญพงศ์เป็นผู้กล่าวให้การต้อนรับ นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง พิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีมอบป้ายส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร 323 วัด และพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวคำถวายไทยธรรม และพิธีกล่าวคำถวายพระป่า เพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรม The Sun of Peace และพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคและพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีสาธุชนมาร่วมงานพิธีกรรมเป็นจำนวนมาก และเนื่องจากเป็นวันหยุดอยู่ในช่วงที่น้องๆนักเรียนกำลังปิดภาคเรียน หลายท่านจึงใช้โอกาสนี้มาทำบุญกันเป็นครอบครัว ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในครอบครัวและสังคม นอกจากนี้ยังเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะการที่ได้ทำบุญกับพระสงฆ์ถือว่าเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ต้องอนุโมทนาบุญกับ หมู่บ้านตะวันธรรมนะครับ ที่ได้จัดงานบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ ซึ่งพระจำนวน 260 รูปนะฮะก็ ลองมาดูนะครับ ระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอบต.เอาบุญตลอดกาลนะครับ ก็มีตักบาตร 260 รูปเหมือนกันนะครับว่า อบต.กับหมู่บ้าน สวนตะวันธรรมใครจะเติมเลขศูนย์ได้เร็วกว่ากันนะฮะ
วันนี้ก็เป็นการจัดการตักบาตรเนี่ยเป็นครั้งที่ 3 แล้วก็ได้มาร่วมทั้ง 3 ครั้งเลยก็มีความปลื้มปิติเป็นอย่างมากเลยที่ได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ได้เห็นทุกคนเนี่ยค่ะมาร่วมใจกันร่วมบุญเพื่อช่วยเหลือพระทางภาคใต้อะนะคะ ก็อยากให้มีกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ จัดการดำเนินการต่อไปบ่อยๆ เพื่อจะได้ขยายกลุ่มบุคคลให้มาร่วมกันทำบุญมากขึ้นเยอะๆอะค่ะ ก็มีความปลื้มปิติเป็นยินดีมากเลยค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสที่จะมาร่วมในกิจกรรมในการตักบุญทำบุญตักบาตรนะคะวันนี้เป็นครั้งที่ 3 ก็ รู้สึกประทับใจแล้วก็ ปลื้มปิติมากนะคะกับการที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครั้งนี้ เพื่อเป็นการสืบสานพระพุทธศาสนาของเรานะคะแล้วก็ยังได้ นำไปช่วยเหลือกับพระที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะก็อยากจะให้ มีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งหน้าด้วยนะคะ
ครั้งนี้เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ครั้งแรกอะค่ะที่ว่าได้มาร่วมงานนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีค่ะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่ได้เป็นแรงสำคัญในการรวมพลังของชาวพุทธ เป็นการช่วยเหลือพุทธบุตร 323 วัดในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ ซึ่งอาหารแห้งที่ได้จากการตักบาตรในทุกๆครั้งนะคะ ก็จะนำไปช่วยเหลือรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดน